สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสนะคะจะพามาชมรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ เป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมันราคาเบาๆนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถเก๋ง Suzuki Celerio นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะอ่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะอ่าตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าอ่าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ สีนะคะก็เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะอ่าด้านหน้าตัวรถก็ยังสภาพเดิมเลยนะคะ ลูกค้าในตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าและก็มีตาสัญลักษณ์ของ Suzuki นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าติดอยู่ตรงกลางนะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ นี่ลูกค้าอยากใส่เพิ่มก็ไปใส่เพิ่มได้นะคะแล้วก็ไฟตาคู่หน้านะคะมาในรูปแบบของฮาโลเจนนะคะ ลูกค้านี่อ่าตัวโคมไฟหน้านะคะ ยังเป็นสีใสแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ขุ่นนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวโคมเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างของตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเริ่มกันจากที่ล้อเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อเดิมนะคะล้อกระทะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบตามดนะคะ สีส้มนะคะ ก็มีขนาดเล็กนะคะ และส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กเช่นเดียวกันนะคะรถเล็กแล้วกระจกยังเล็กอีกนะคะคันนี้อ่ะกระจกก็เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ นี่มีลูกเล่นลวดลายนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าเป็นสติกเกอร์นะคะ สีเทากับสีแดงนะ อยู่ด้านข้าง ในตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวนะคะ ลูกค้าตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ นี่ก็จะโดดเด่นไปอีกนะคะ ก็สวยนะคะ ลูกค้าและภายในตัวรถนะคะอ่ามาดูได้เลย ข้างในนะคะก็อ่าถือว่ากว้างอยู่นะคะ ลูกค้าดูข้างนอกนะดูดูเหมือนเล็กเนาะแต่ว่าเปิดเข้ามาข้างในนะเบาะก็โอเคเลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็กำลังพอเหมาะนะคะ ก็มาในรูปแบบของเบาะผ้าสีดำนะคะ ก็จะมีลูกเล่นตรงกลางนิดหน่อยนะคะ เป็นสีเทานะคะ นี่ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สายเข็มขัดนิรภัยนะคะ ครบมีครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้าอ่าเวลานั่งรถก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะคะ เพื่อ save ในการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็เวลาเราใส่ belt เนาะมันก็จะช่วยดึงล็อกตัวเราไว้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ในตัวประตูด้านหลังนะคะ ประตูที่ห้าด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดออกได้ใช้งานปกตินะคะ ตรงนี้นะคะจะมีถาดวางของให้นะคะ หรือลูกค้าเห็นว่าเกะกะจนเกินไปก็สามารถถอดออกได้นะคะ ตรงนี้ถอดเก็บได้นะคะ และด้านล่างนะคะ นี่ จะมีชุดล้ออะไหล่และก็ชุดแม่แรงให้นะคะ ครบเลยนะคะ ลูกค้า รถทุกคันมีล้ออะไหล่และชุดเปลี่ยนถ่ายล้อให้นะคะ คันไหนไม่มีเราก็มีให้นะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนเนาะจะมีที่ฉีดน้ำนะคะ เพื่อปัดน้ำฝนตรงกระจกด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ ในตัวที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ยางปัดน้ำฝนนะคะ หากสึกหรอเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้า โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันอีกรอบนึงนะคะ ในตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็มีขนาดกว้างพอสมควรนะคะ สามารถวางของตกแต่งได้นะคะ ข้างบนนี้นะอ่ะแล้วก็ในตัวของหน้าปัดตรงนี้นะคะนี่อ่ะจะให้ดูเลยนะคะ ว่าวิ่งใช้งานไปเท่าไหร่นะคะคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอนะคะอ่ารถของเราทุกคันไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ และก็มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนต่างๆนะคะ หากรถมีปัญหาก็จะมีสัญลักษณ์ไฟนะคะ แจ้งเตือนขึ้นแบบนี้นะอ่าให้ลูกค้าสังเกตด้วยนะคะ เวลาขับขี่ ขยับไปในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินให้ตรงนี้ก็ออกปกตินะคะ และแอร์เขาก็เป็นแบบแอร์คู่ซ้ายขวานะคะ ลูกค้าช่องแอร์ก็ออกมาออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะนี่แอร์ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบอ่าเป็นปุ่มกดแบบธรรมดานะคะ ใช้ใส่แผ่นซีดีได้นะคะหนึ่งช่องนะ แล้วก็มีตัวรับสัญญาณ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ และ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้จากตรงนี้เลยนะคะ อ่าลำโพงก็ออกทุกตัวดังทุกตัวนะคะ ลูกค้า ไม่มีปัญหาใดๆนะอ่าแล้วก็ในตัวของอ่าตัวปรับแอร์นะคะ ตัวปรับแอร์ยังเป็นตัวปรับแอร์แบบธรรมดานะคะ ยังใช้มือปรับนะคะ ก็จะมีสามตัวนะคะ ตัวซ้ายสุดนะคะ เป็นตัวปรับทิศทางแอร์นะคะ อยากให้ลงส่วนไหนของร่างกายก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นความแรงของพัดลมนะคะอ่าความแรงของพัดลมตัวนี้มีด้วยกันถึงสี่ระดับนะคะ ลูกค้า และก็ความเย็นของอุณหภูมินะคะ สามารถปรับได้ปกติ และด้านล่างลงมานะคะ จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะหนึ่งช่องตรงนี้เลยนะคะ มีฝาปิดให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็มีที่วางของให้เล็กๆตรงนี้นะคะ เกียร์ เกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แล้วก็เบรกมือนะคะ ก็เป็นเบรกมือแบบ ธรรมดานะคะ ลูกค้าใช้มือดึงแบบธรรมดานะคะ เบรกก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังสามารถล็อกล้อได้แน่นหนาปกตินะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะไม่มีที่พักแขนให้นะคะ ลูกค้ารถรุ่นนี้ไม่มีที่พักแขนให้นะคะ อ่า แต่ว่ามีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ ตรงกลางตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอีกสองช่อง ดูภายนอกและภายในคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าจะมีสภาพแบบไหน อ่า มาชมกันชัดๆเลยนะคะ นี่ อ่าใหม่มากนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ฝาครอบเครื่องยังอยู่นะคะ แล้วก็มาร์คทุกเม็ดทุกจุดนะคะ ยังอยู่คงเดิมเลยนะคะ อ่า หน้าเดิมคานเดิมนะคะ ด้านบนก็ดูได้นะคะ ลูกค้า อ่ะถ้าสมมุติว่ามีการเกิดอุบัติเหตุนะ ไอ้กลมๆแบบเนี้ย อ่า มันจะไม่อยู่กลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถเจียให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ คันนี้นะคะยังไม่มีแผ่นกันความร้อนให้นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้นะคะ ก็แจ้งกับทีมขายของเราได้เลยนะคะ อาจจะทำให้เป็นอของแถมนะคะได้นะคะ ลูกค้า และในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ เราก็จะเช็คให้นะคะ ลูกค้ารวมถึงของเหลวต่างๆ ภายในตัวรถนะคะ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะกรองแอร์กรองอากาศเราก็จะเช็คให้นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะคันนี้เลยนะคะแอดมินแนะนำเลยนะคะ สวยนะคะลูกค้าและก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะอ่ะสภาพภายนอกภายในตัวเครื่องอันนี้แอดมินการันตีได้เลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะปรึกษากันได้เลยนะคะอ่าเรามีทีมงานนะคะ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือลูกค้าอยากดูรถนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ เราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าได้ชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้า ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ ลูกค้ารถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ยังไงวันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแอดมินจะหารถมานำเสนอให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ